ดี เอ ไอ สวัสดี พี ยู เด้อพี่น้อง ทั่วโลกทั่วไทยสวัสดี Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 พี่น้อง love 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 หาวดีแท้น้อเนาะ หาวได้หาวดีแท้น้อเนาะ หาวได้หาวดี สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching thank you so much. อยากนอนอยากนอน นอนแฮง